สวัสดีครับน้องๆ พี่ใหญ่เองนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EBA Channel นะครับ Channel YouTube ทางการของคณะเศรษฐศาสตร์ Chulalongkorn University หลักสูตรนานาชาตินะครับผม วันนี้พี่จะพาไปรู้จักกับ EBA นะครับว่าเราเรียนอะไรกันบ้าง มีโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ requirement ของปีนี้นะครับน้องๆ จะได้เตรียมตัวถูก แล้วจากนั้นพวกเราจะเตรียมตัวคะแนนย้อนหลังของปีต่างๆ ให้น้องๆ ได้รู้ว่า ต้องเตรียมตัวระดับไหนกันบ้าง เอาละน้องๆ พร้อมกันไหมครับผม พร้อมแล้วตามพี่มาเลยครับ
ที่ EBA นะครับ เราเรียนทุกอย่างที่เศรษฐศาสตร์คิดว่าจะได้เรียนนะครับผม อุปสงค์ อุปทาน เงินเฟ้อ เงินฝืด และอัตราดอกเบี้ยครับ นอกจากนั้นนะฮะสำหรับคนที่ชอบการทำธุรกิจนะฮะ มีความสุขมาก เพราะเราได้เรียนทั้งการวาง strategy ต่างๆ บัญชี แล้วก็หุ้นด้วยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับน้องๆ ปีนี้เป็นพิเศษมาก เพราะปีแรกที่เราได้ launch double degree program นะครับผม เป็นยังไงล่ะ ก็คือเราจะเรียนที่ไทย แล้วก็ที่อังกฤษด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆ 2 ปีแรกที่ไทยเนี่ยเราก็เรียนที่จุฬา ส่วนอีก 2 ปีที่อังกฤษเนี่ย เราเรียนที่ University of Bristol ครับ ฟังแล้วสนใจใช่ไหม ถ้าน้องสนใจเนี่ย ติดตามได้เพจ Facebook ของคณะได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆคนต่อไปเนี่ย จะมาพูดถึง requirement ของปีนี้กันนะครับ ว่าคณะเราต้องการอะไรบ้าง เอาละเดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ พี่เอ็มนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง admission requirement ของปีนี้กันค่ะ ปีนี้นะคะเราเอา minimum GPAX ที่ 2.75 แต่ว่า GPAX เนี่ยจะเอาไม่มาคิดเป็นคะแนนค่ะ คะแนนจริง ๆ 35%จะอยู่ที่ English Proficiency Test ซึ่งปีนี้นะคะ IELTS อยู่ minimum ที่ 6 ค่ะ TOEFL minimum ที่ 79 SAT Verbal minimum ที่ 450 ค่ะ และปีนี้นะคะเราก็ยังเปิดรับคะแนนใหม่ค่ะ Duolingo กับ ACT ค่ะ ส่วนต่อมาอีก 35%นะคะ มาจาก Math Test ค่ะปีนี้นะคะเราเอา SAT Math Minimum ที่ 650 SAT Math Subject Test ค่ะ Minimum ที่ 650 เหมือนกัน แล้วก็ปีนี้เราก็ยังเปิดรับคะแนน ACT ค่ะ และส่วน 30%สุดท้ายนะคะ มาจาก Interview ค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ Facebook ของเราเลยค่ะ มาต่อกันที่ Application Timeline นะคะ ปีนี้เราจะแบ่งออกเป็น 2 รอบค่ะ Early Admission กับ Admission ค่ะ ในส่วนของ Early Admission นะคะ เราจะมี Online Application ค่ะ วันที่ 9 ถึง 24 ธันวา แล้วก็ต่อมาด้วย Interview Shortlist นะคะ ประกาศวันที่ 12 มกราค่ะ Interview วันที่ 15-16 มกราจากนั้นนะคะเราก็จะประกาศผลน้องๆที่ผ่านสัมภาษณ์วันที่ 21 มกราค่ะ แล้วก็ confirm ค่ะ ภายในวันที่ 24 มกราจากนั้นนะคะเราก็จะประกาศรายชื่อ Final ค่ะ วันที่ 4 กุมภาค่ะ แต่สำหรับน้องๆนะคะ คนไหนที่คิดว่ารอบ Early Admission นี่อาจจะเร็วเกินไปค่ะ เราก็ยังมีรอบ 2 นะคะ รอบ Admission ค่ะ รอบ Admission นี่นะคะ เราก็จะมีออนไลน์แอปพลิเคชันค่ะ วันที่ 21 กุมภาถึง 31 มีนา จากนั้นนะคะเราก็จะประกาศผลน้องๆค่ะ ที่ได้เข้าสัมภาษณ์นะคะ วันที่ 7 เมษาแล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ วันที่ 9 ถึง 10 เมษาแล้วก็ประกาศผลนะคะ น้องๆที่ผ่านสัมภาษณ์วันที่ 19 เมษา จากนั้นนะคะก็จะให้ confirm ค่ะ ภายในวันที่ 21 เมษาแล้วเราก็จะประกาศรายชื่อ final นะคะ วันที่ 3 พฤษภาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆอีกคนนะคะ พาไปดูคะแนนสถิติย้อนหลังค่ะ ว่าน้องๆควรเตรียมตัวยังไงคะแนนเท่าไหร่กันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พินนะคะ ค่ะ แล้วในส่วนต่อไปนะคะ เราจะมาต่อกันที่คะแนนสถิติย้อนหลังของปีที่ผ่านๆมาค่ะ ค่ะ ซึ่งในคะแนนสถิตินะคะ เราจะแบ่งเป็น Math Test กับ English Proficiency Test ค่ะ เริ่มกันที่ปี 2017 นะคะ คะแนนเฉลี่ยของ SAT Math ค่ะ จะอยู่ที่ 696 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ English Proficiency Test นะคะ TOEFL ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 63 แล้วก็ IELTS จะอยู่ที่ 6.63 ค่ะ ค่ะ แล้วในปีต่อมานะคะ ปี 2018 ค่ะ ค่าเฉลี่ยของ SAT Math จะอยู่ที่ 741 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ English Proficiency Test นะคะ ในปี 2018 เรามีการเพิ่ม SAT Verbal เข้ามาค่ะ ซึ่งคะแนนเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ 527 ค่ะ แล้วก็ TOEFL ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 97 และ IELTS 6.78 ค่ะ ค่ะ และในปีต่อมานะคะ ปี 2019 ค่ะ ค่าเฉลี่ยของ SAT Math จะอยู่ที่ 732 ค่ะ แล้วก็ SAT Verbal จะอยู่ที่ 533 ส่วน TOEFL ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 91 ค่ะ แล้วก็ IELTS จะอยู่ที่ 6.70 ค่ะ ค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำคณะสั้นๆของพวกเราในวันนี้ค่ะ รวมถึงการให้รายละเอียดนะคะ Admission ในปีนี้ แล้วก็ Timeline รวมทั้งคะแนนสถิติย้อนหลังด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube Channel ของพวกเราด้วยนะคะ และใครนะคะที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะ EBA Program ค่ะ หรือว่า Instagram @EBA Chula ค่ะ หรือติดตามในเว็บไซต์นะคะ eba.econ.chula.ac.th ค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ